พี่มิว MUIC มหิดลอินเตอร์มีหลักสูตรอะไรให้เลือกบ้างอะ
คลิปที่แล้วเราสรุปกันไปแล้วนะว่า MUIC เขาเปิดรับปีละกี่รอบน้องสามารถเข้าตอนไหนได้บ้าง4รอบเลยโอกาสเยอะมาก ใครที่ดูแล้วเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยสนใจอยากเรียนมหาลัยนี้ ลองมาดูกันว่าหลักสูตรอินเตอร์ของเขามีอะไรให้เลือกบ้าง ขอบอกเลยว่าแบบเยอะมากมีทั้ง
มีครบทั้งสายวิทย์สายศิลป์สาย
สายวิทย์สายศิลป์สายบริหารมาหมด
business
มาดูที่หลักสูตรยอดฮิตที่พี่ว่าน่าจะมีคนยื่นเยอะที่สุดก็คือ BBA
BBA
Business Administration ของ MUIC เขามีให้เลือก4 major มีอะไรบ้างพี่มิ้น
Business Economics อันที่2 Finance อันที่3 Marketing แล้วก็อันที่4 International Business มาครบเลย
ใครสนใจ Business แต่รู้สึกว่า4 major นี้อาจจะยังไม่ตรงตอบโจทย์ของเรา เขามีอีกหลักสูตรหนึ่งให้เลือกนะคะ TSB
ย่อมาจาก Travel and Service Business
Entrepreneurship
Entrepreneurship
ยาวนิดนึงต้องช่วยกันนะคะ สมองรับไม่ไหวแล้วตอนนี้ จบสาย Business ไปแล้ว อีกคณะยอดฮิตอันหนึ่งสำหรับน้องๆสายศิลป์ Media Com
Media Com
ย่อมาจาก
เหมือน
Media Communication
and Communication ก็คือเหมือนคณะนิเทศเนาะ
คล้ายๆคล้ายๆสไตล์ Com Art ของจุฬามาดูสายวิทย์กันบ้าง สายวิทย์ของเขาก็มีให้เลือกเยอะ Science มีให้เลือกกี่ major พี่มิ้นโอ้โหเยอะมากเลย
เยอะ 5 major อ่ะ มี 1 Applied Mathematics อันที่ 2 Biological Sciences อัน 3 Chemistry Computer Science และ Food Science ด้วย Food Science and Technology
ซึ่งมีน้องของเราอะที่แบบโอ้เขา
คะแนนสูงมาก
มี passion ทางด้าน food science แล้วเขาก็แบบเจาะจงว่าจะเข้าที่นี่เท่านั้น
จริงๆคะแนนเขาเข้า BBA จุฬายังได้ แต่เขาเลือกที่จะเข้า
ใช่
Food Science ที่นี่เลย
แล้วมันก็ยังมีเนี่ย Apply Math มีแบบ specific ที่ที่อื่นอาจจะยังไม่มีตอนนี้
น่าสน
ใครสนใจสายวิศวะเขาก็มีโปรแกรม Computer Engineering วิศวะคอมหรือว่า
ว้าว
Creative Technology ฟังดูแล้วแบบน่าเรียนไหม
น่าเรียนมาก
ที่อื่นมันก็ยังไม่เห็นมีอะไรที่แบบดูเจาะจงขนาดนี้เนาะจบสายวิทย์ไปแล้วมาดูของสายศิลป์กันบ้าง
สายวิทย์ IRGA
IRGA
ย่อมาจาก International Relations and Global Affairs
International Relation and Global Affairs มีความคล้ายๆรัฐศาสตร์อินเตอร์
เพราะ International Relation มันก็ดูรัฐศาสตร์อะ
IR เนาะComD ก็มีนะ Communication Design
ชื่อตรงกับ
เหมือนจุฬาเลย
จุฬาเลยอ่ะ
ICIC ย่อมาจากอะไร
อันนี้เหมือนคณะอักษรเนาะ
คล้ายๆ
ก็คือ Intercultural Studies and Languages ก็จะมีความคล้ายๆบาลักนิดนึง เพราะมันคือมีความ culture
Culture and Language
language ใช่ ชื่อคล้ายๆกัน
ครบแล้วเนาะสำหรับหลักสูตรของ MUIC มหิดลอินเตอร์ก็
น่าเรียนหลายตัวนะ
มีหลายอันที่แบบที่อื่นไม่มี
ถ้าใครเล็งๆเห็นคณะที่ตัวเองอยากเข้าแล้วเริ่มสนใจแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเราจะมาอธิบายเกณฑ์ที่เขาใช้เนาะว่าแต่ละคณะต้องใช้เกณฑ์คะแนนอะไรบ้าง
ยื่นอะไรบ้าง
ขอบอกไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวค่อยเก็บไปบอกคลิปหน้า <laughs> ติดตามดูคลิปต่อไป